ไม่ต้องพูดมากกูตัวเปิด 2024 นี่คือปีเกิด จะทิ้งจามาเพราะระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีเตลิด
วันนี้มากับตามันเฮ้ย you know โหระสี่ภาค สเตอร์หน้ากูไม่เซลฟี่ เฮ้ย สเตอร์พี่เลยแต่ฟันล่าง
อ๋อสเตอร์หน้าไม่ต้องมี สเตอร์ดี้พี่ยังได้ปากกะจะทิ้งจาไม่ต้องรอลีเดินผ่านจิโก้ไม่ก็ยังไหวรอยยิ้มเหมือนอาวุธที่มีเหมือนมนต์สะกดที่กูไล่ มาแก๊งนี่คือไม้ทีมเยอะกว่าทหารที่อยู่ในค่ายไม่ล่ามันนี่แต่กูมาล่าฟันหน้ายิ่งว่ามาฮันนี่แต่คนก็ว่ามันบ้าพวกกูไม่ได้ฟันนี่แต่วันนี้พวกกูอะมาคออยากเจอมันก็มาดิเขาเจ้าขุนทองจะได้เข้าหน้ามาดิเอาดิจะกูได้ช่วยเสือจ้าทิ้งจ้าไม่ต้องพูดมากกูตัวเปิด 2024 นี่คือปีเกิดจะทิ้งจ้ามาเพราะระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีเตลิด
วันนี้มากับตามันเฮ้ย you know โหระสี่ภาค สเตอร์หน้ากูไม่เซลฟี่ เฮ้ย สเตอร์พี่เลยแต่ฟันล่าง เย็ดแม่กูเป็นตัวเปิด เฮ้ย รู้จักป่ะมึงไปลอง search ปีนี้กูว่าแม่งเกิดพอกูมากับพี่มากับตัวเปิด ช่วงนี้พี่กูอินช่างชูมาขึ้นสองข้างพี่กูพร้อมเปิด แกงกูแบบว่าโหดมาก มึงอย่ามามากเดี๋ยวมึงโดนเปิด พี่กูชอบสะพายข้าง แต่ว่าในกระเป๋าแม่งไม่มีปืน เหมือนมึงอยากอาหารว่างประวานป้าเย็ดแม่ตั้งแต่เที่ยงคืน ถอยไปกูจะแปลงร่างได้เวลาออกล่าหาฝรั่งคืน ข้างกูนี่มันตามมันโคตรโหดกระโดดเด้าพอกระทอมฟื้น
กับรูที่มึงเกิดมาที่กูจะทิ้งจาของนี่ยุทธยา เปิดรูที่มึงเกิดดูเพื่อเจอฟันกูที่กูไปมุดมา อยากเกิดก็เปิดกูชื่อกูตัวเปิดลงไป search ดูมาซ้ายกูร้ายดังกับพิษงูฉายาหมัดขวากูนะพิษบู
ว่าไงครับพ่อรูปหล่อขอของในหอซายอสูตรเดมองหน้านี่มึงสีเลงเดี๋ยวกูสูตรลิงตีให้ขาเป๋พวกกูมีแต่ซามูเดี๋ยวกูส่งน้ำผู้ใหญ่กูเป็นซาเวีย ชื่อกูสะกดด้วย BO จำชื่อกูโบเดี๋ยวกูโดนมาเฟีย
ไม่ต้องพูดมากกูตัวเปิด 2024 นี่คือปีเกิดจะทิ้งจามาเพราะระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีเตลิด
วันนี้มากับตามันเฮ้ย you know โหระสี่ภาค สเตอร์หน้ากูไม่เซลฟี่ เฮ้ย สเตอร์พี่เลยแต่ฟันล่าง
ไม่ต้องพูดมากกูตัวเปิด 2024 นี่คือปีเกิดจะทิ้งจามาเพราะระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีเตลิด
วันนี้มากับตามันเฮ้ย you know โหระสี่ภาค สเตอร์หน้ากูไม่เซลฟี่ เฮ้ย สเตอร์พี่เลยแต่ฟันล่าง
เดี๋ยว safe zone ดีกว่า แม่งดิสหนีกูไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นอ่ะไอ้ตัวพันอ่ะ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ